ทุกคนเคยกินบะหมี่หม่าล่ากันหรือยัง และถ้าใครเป็นสาวกหม่าล่าและอาหารจีนนะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย แบบว่ามีคนรู้จักชาวจีนคนหนึ่งอะเขาบอกว่ายูยูเคยไปกินหรือยังร้านเนี้ยเด็ดนะลองไปสิ เปิด 24 ชั่วโมงเลย ร้านพังเก๋อนูโดลเนี่ยเขามาจากฉงชิ่งเลยนะ และยังมีสารพัดหม่าล่า ไม่ว่าจะเป็นไส้เป็ดตุ๋นหม่าล่าซี่โครงหมูตุ๋นนี่คืออร่อยมาก ตุ๋นแบบจีนมาชิ้นใหญ่ๆเนื้อแน่นๆเลย แทะเพลินๆเคี้ยวไม่ยากจ้า เป็นอีกจานหนึ่งที่มาแล้วควรสั่ง หัวใจหม่าล่าเคี้ยวกึบๆ จานนี้ปากเป็ดตุ๋นหม่าล่า ต้องบอกว่าเพิ่งเคยกินครั้งแรกในชีวิต เฮ้ยทุกคนมันก็ดีนะ ดูดเพลินสุดๆไปเลย ใครที่ยังไม่เคยกินนะ ต้องลองจัดดูสักครั้งจ้า แต่ไฮไลท์ของที่ร้านเลยเนี่ยคือบะหมี่เส้นซุปคือทำเองหมด จานนี้คือบะหมี่หมูสับถั่ว เป็นบะหมี่แห้งที่กินกับหมูสับนัวๆกับถั่วนุ่มๆ เส้นบะหมี่มีความเหนียวนุ่มเฉพาะตัว และที่เนี่ยเขาเสิร์ฟบะหมี่มาแบบจานใหญ่มากอะกินได้ถึง 2 คนเลยนะ จานนี้เป็นเมนูที่มินชอบที่สุด บะหมี่เนื้อซึ่งเขาใช้น้ำซุปเนี่ยเป็นน้ำซุปหม่าล่า แต่ว่าตัวน้ำซุปเนี่ยเขาซดได้เลยนะ มันไม่แสบคอเหมือนตัวหม่าล่าหม้อไฟ และ top ด้วยเนื้อตุ๋นชิ้นเปื่อยๆใครมาแล้วเลือกไม่ถูกว่าจะเลือกบะหมี่เมนูไหนดี มินแนะนำลองเป็นตัวนี้เลย บะหมี่ผักกาดดองหมูชีกชื่อดูเหมือนจะกินยากใช่ไหมแต่ว่ามันกินง่าย ตัวนี้เป็นน้ำซุปใส ใส่ผักกาดดอง มันจะไม่มีความเปรี้ยวโดดเลยอ่ะ มันจะเป็นเปรี้ยวแบบนัวๆ เปรี้ยวแบบกลมกล่อมอ่ะ กินง่ายมากจริงๆ เมนูนี้มินก็ชอบนะ เกี๊ยวหมูน้ำใสเกี๊ยวหมูแป้งนุ่มตัวแป้งไม่หนาไปและตัวไส้กำลังพอดีน้ำซุปใสกลมกล่อมสดโล่งคอดีเลย
ตัว น้ำ สด
ใครที่อยากตามมาชิมนะที่ร้านพังเก๋อเนี่ยเขาอยู่ตรงข้ามอัลคาซ่าโชว์อยู่ตรงพัทยาเหนือมีจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปอีกทีจ้า